มัดรวมร้านดัง ICONSIAM เอาใจสายหวานกับเมนูน่า eat พร้อมพิกัดส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับสมาชิกใหม่ ว่าแล้วก็เริ่มกันที่ร้านแรก Brix Dessert Bar ชั้น G โซน The Veranda มีขนมหวานให้เลือกเยอะมาก มีทิมเบอริงด้วยนะ ตัวเนี้ยกำลังฮิตเลย แล้วถ้าเดินมาอีกนิดก็จะเจอกับร้าน Coffee Bean by Dao ขอแวะเติมความอิ่มด้วยเมนู signature ของร้านสักนิดก๋วยเตี๋ยวกะเพราหมูสับรสชาติจัดจ้าน เผ็ดสะใจสุดๆ แล้วเราก็แก้เผ็ดกันด้วยเมนูของหวานที่อร่อยลงตัวมากแก แต่ถ้าใครชอบอะไรแบบกรุบกรุบกรอบกรอบๆแล้วก็ต้องร้านนี้เลย MY EUREKA ขึ้นมาที่ชั้น ห้า ร้านอยู่เยื้องกับ ICON Education ความ create เมนูเนี้ยเอาไปเลย สิบ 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 ไม่มีหัก มีให้เลือกมากกว่า สิบหก รสชาติเลยนะ แล้วตบท้ายด้วยเครื่องดื่มหวานๆที่ ICS Tower ชั้น G กับร้าน Fuku Matcha ร้านชาชีสในตำนานจากญี่ปุ่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแอบถามมาเขาบอกว่าชีสเนี่ยนำเข้าจากออสเตรเลียเลยนะ ดูดคำไหนนัวคำนั้นสุดพลังมากแม่ ทั้งอิ่มทั้งอร่อยแถมยังมีส่วนลดอีก ห้าสิบ บาท กดรับส่วนลดได้ง่ายๆ แค่มี ONESIAM SuperApp แล้วไปที่หน้า ONESIAM Member กดเลือกคูปองของฉัน เลื่อนหาคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาท แล้วเอาไปใช้เป็นส่วนลดที่หน้าร้านกันได้เลย ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยรีบดาวน์โหลดและลงทะเบียน ONESIAM SuperApp ด่วนเลยนะ เพราะยังมีส่วนลดรออยู่เยอะมาก